ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบนจะมารีวิวนะคะ แบบประกันยอดนิยมของ เอ เอ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ ค่ะ เอ เอ Pay Life Plus นะคะ มาพร้อมกับรูปแบบในการชำระเบี้ยที่สามารถเลือกได้ค่ะ สิบ ปี สิบห้า ปี และ ยี่สิบ ปีค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังดูแลในเรื่องกรณีที่เราเจ็บป่วยอย่างหนักเลยนะคะ ที่มีอาการภาวะรุนแรง สามารถใช้ทุนประกันได้เลยทันที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แถมยกเว้นการชำระเบี้ยที่เหลือด้วยนะคะ และถ้าเกิดเบี้ยประกันภัยเนี่ย เราซื้อจำนวนที่เยอะทุนประกันภัยสูง มีส่วนลดให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญสามารถซื้อแนบกับสัญญาเพิ่มเติมในเรื่องโหมดสุขภาพได้ทุกแบบเลยค่ะ ดีไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเบี้ยประกันลดหย่อนภาษีได้ค่ะ
Wow.
แบบประกันดีๆแบบนี้นะคะ เราเริ่มต้นซื้อได้ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีค่ะ
ยกตัวอย่างนะคะ ผู้ชายนะคะ เสาหลักของครอบครัวนะคะ อายุ สี่สิบ ปีค่ะ ค่ะ ทำแบบประกันแบบ เอ เอ Pay Life Plus นะคะ แบบชำระเบี้ย สิบ ปีค่ะ ค่ะ เบี้ยประกันนะคะ เพียงแค่วันละ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท เดือนละ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบหก บาท หรือปีละ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ชำระเพียงจำนวน สิบ ครั้งเท่านั้นนะคะ เป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ทุนประกันนะคะ คุ้มครองนะคะ ทันทีเลยนะคะ ที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ตลอดชีวิตหรือครบอายุ เก้าสิบเก้า ปีค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าดีและมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ ค่ะสำหรับเบนเองนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านและอยากคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร หรืออยากฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรสามารถแนะนำใต้คอมเมนต์ของเบนได้เลยนะคะ และคลิปหน้านะคะ เบนจะมารีวิวสำหรับแบบประกันอื่นๆให้ฟังอีกนะคะ ค่ะ แล้วพบกันค่ะ